เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ Darkness นะครับ เอาละวันนี้เขา มีตัวใหม่นะครับผมเป็น Laplace นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่ด้วย เอาเราดูอีเวนต์ใหม่ก่อนแล้วกัน ผมก็เล่นไปนิดนึงละ มันเป็นอีเวนต์ทอยลูกเต๋านะครับผม เออ เนี่ยผมก็ทอยไปหมดละ เล่นไปหมดแล้วด้วย ก็คือด่านเนี่ยสามารถซ้ำกันได้ทุกอันนะ ก็คือลงซ้ำกันได้ แล้วก็ของเนี่ยก็จะได้ซ้ำกันเรื่อยๆนะ ถ้ายังลงที่เดิมเรื่อยๆนะครับเนี่ย แล้วก็ไอ้แต้มเนี่ย ถ้าคุณลงด้านที่มันเป็นถอยกลับอะซึ่งมีอันเดียวนะที่ถอยกลับ มีสองอันที่ถอยกลับนี่ อันนี้กับอันนี้ แต้มอันเนี้ย hero power ก็จะลดลงนะครับ เนี่ยลดลงปุ๊บ ไอ้นี่ก็จะลดนะ เนี่ยเนี่ย ไอ้รางวัลเนี่ยก็จะลดลงเนี่ย เนี่ยมันจะลดขั้นลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือถ้านี้เต็มก็จะเป็นขั้นต่อไป ถ้านี้เต็มก็จะเป็นขั้นต่อไป แต่ถ้านี้ลด เจอตรงที่มันเป็นลดแบบเนี้ย มันก็จะลดลงตามที่ลดไปนะครับเนี่ยสองก็ลดลงประมาณ ยี่สิบมั้ง ประมาณนี้แหละ โอเค กิจกรรมผมไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันนะ เพราะว่า เนื้อหาหลักของเราในวันนี้ก็คือการสุ่มนะครับ โอเค เรามาดู skill ฮีโร่ก่อนนะครับ Laplace ผมจำได้ว่าเป็นเบอร์สามนะ ผมก็ดูมาแล้วแหละ นี่ Laplace นะครับ ใช้ อาร์ พี จี นะครับ เป็นของมิสลิสนะครับผม เรามาดู stat น้องดีกว่านะครับ ใช้ปืน <coughs> อาร์ พี จี นะผม แล้วก็เออ ดู skill ดีกว่านะ skill ก็คือถ้าชาร์จเต็มก็จะ บอรัศมีระเบิด แค่นี้นะบอรัศมีระเบิด ง่ายๆเลยเนาะ ก็ Hero Bomber เมื่อยิงกระสุนสุดท้ายโดนศัตรูก็จะ ทำ damage เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายิงโดนส่วนของบอสจะทำ damage เพิ่มเติม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อ ถ้าเป็นส่วนเพิ่มเติมของบอสก็คือพวก บอสส่วนใหญ่จะมีส่วนเติมออกมานิดหน่อยนะ เป็นพวกอาวุธอะไรอย่างนี้นะ ถ้ายิงแตกก็จะโดน damage ไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โคตรน้อยเลยวะ มาถึงที่เด็ดไฮไลท์เลยครับ cooldown สี่สิบวิ โอ้โห cooldown แม่งอย่างนาน นานแบบโคตรนานอ่ะ skill นี้ไม่มี cooldown นะ cooldown ก็คือเปลี่ยนอาวุธนะครับผม น่าจะเปลี่ยนเป็นเลเซอร์นะ เพราะว่าที่ผมไปดู ไอ้หน้านี้นะ เพื่อ damage สูงสุด แปดร้อย นะครับ ลดดาวไอ้ damage ตามเวลาคือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือยิ่งยิงนานยิ่งแรงนั่นเอง อยู่เป็นเวลา ห้า วินะครับ ได้เอฟเฟกต์เจาะเกราะด้วยนะครับ แล้วก็ ส่งผลกับศัตรูตัวเดิมถ้า stack เต็มนะก็คือเนี่ย กระสุนสุดท้ายโดนเป้าหมายก็จะโดน damage จริง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ damage จริงก็อย่างที่เรารู้กันนะว่ามันจะไม่ไม่โดนเกราะนะก็จะโดนเนื้อเลย ถามว่าผมจะสุ่มไหมสุ่มแน่นอนเพราะว่าตัว ตัวที่ใช้ด่านด่านหอคอยอ่ะของมิทลิสอ่ะผมไม่มีเลยเว้ยสามดาวผมมีสามตัว เออ เอ้ย เออ ตัว ssr มีสามตัวเดี๋ยวให้ดู มิสติ เนี่ยมีแค่สามตัวเห็นไหมแล้วก็ใช้ ssr สองตัวซึ่ง เอส อาร์ ผมไม่ได้อัพเลยสักตัวเว้ยเพราะนั้นก็จะสุ่ม Laplace มาเล่น นะครับ โอเคไปผมมีเพชรอยู่ทั้งหมดหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยนะครับสุ่มได้สามครั้งเอ้ยสองครั้ง สามครั้งแหละเออ สี่ครั้งได้ซ้ำเพราะมีตั๋วอยู่สิบใบนะครับแต่ก่อนอื่น ฉะนั้นแล้วเราจะไปสุ่มตู้ธรรมดาก่อนนะผม ตู้ธรรมดา นี่ เราจะ เรียกว่าไงเรียกน้ำย่อยก่อนครับเรียกน้ำย่อย โดยการสุ่มตู้ธรรมดานะครับผม ผู้ทำทำเพลงครับ จัดเลยนี่ยิงปืนเลเซอร์โอ้โหโคตรเท่ นี่ยิงค้างปอดปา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 ดโอ้ยมีเป็นพันนัดเลยวะโคตรเยอะ โอเคไปกดเลย นี่เป็นตู้ธรรมดานะทุกคน จะมีทองให้กูไหมเนี่ย วิ่งม่วงโอเคม่วงมันไม่ออกทองแหละ แล้วทำไมมันออกทองวะใช่ปะมันเป็นสีทองอ่ะ เฮ้ยมีทองอยู่ตัวสุดท้ายเลยตัวเก้า
命令してくだ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
よろ
หก
よろ
เจ็ด
それ
และแปดครับผม
量産型だけど頑張るね。
โอเค ตัวนี้ตัวที่แปดแล้วนะทุกคนใช่ตัวนี้ตัวที่แปดละ มา เรามาดูตัวที่เก้ากันเลยดีกว่าครับได้ ssr นะมันเป็นม่วงแต่มันแตก ssr ขอตัวใหม่เถอะสาธุ และเป็นเทียร่าครับผม ออกมาเป็น โอ้โหเหยียนผมมีแล้วอะเหยียน
必要なもんがあったらうち店に来や。ない。
เห็นไหมมีแล้ว ไม่ไม่พอใจกูเกลือ โอเคครับเมื่อผ่านไปแล้วเราก็จะไปสุ่มตู้ของน้อง Laplace กันนะครับผม อ่ะเราดู rate กันก่อนดีกว่าครับ rate ก็เท่าเดิมนะ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อตัวของพิกลิมก็จะ rate เท่าเดิมแต่ว่าตัวธรรมดาจะถูก drop rate ลงนะครับ ตามนั้นโอเค คือผมมีฮาลาแล้วไงแต่ว่าผมอยากได้เบิร์ดสองผมอยากได้โนอาของ skill โนอาโกงนะ โอเคแล้วก็อยากได้สกาเลตด้วย ไปกดเลยสิบครั้งอย่ารอ เอส เอส อาร์ จะออกเลยไหมมีกระตุกเล็กน้อยต้องออกแล้วป่ะ ssr โอ้โห เกลือกูว่านี่เกลือของแท้ไม่มีทอง ใช่ ไม่มีทอง โอ้แต่ได้ เอส อาร์ เยอะอยู่ ได้ได้ เอส อาร์ เยอะอยู่ สองสี่หกหกตัว กดต่อดีจะไปรออะไร โอ้นี่ผมดองเพชรมาหนึ่งหมื่นเลยด้วย ไม่ยอม ผมไม่สุ่มเฮมอ่ะ เออ คือผมอยากได้ตัวใหม่ไง ไม่อยากได้ตัวเดิมๆ โห ม่วงอีกแหละ เกลือ ผมว่าดวงมันมีผลในการสุ่มอะ เอาจริงๆ แต่ตัวพิเศษนะเว้ยเนี่ย <coughs> รับสมัครพิเศษ <coughs> ทำไมไม่ดวงดีเหมือนสุ่มเฮมวะ สุ่มต่อดีรออะไร เฮ้ยนี่มันเยอะแล้วนะเว้ย ต้องออกแล้วปะวะ ออกแล้วเลยนะ มาดี เฮ้ยเพลงแบบนี้ต้องออกแล้วปะ ปิง เฮ้ยทำไมผมเกลือวะ แล้วเนี่ยออกทองอยู่เนี่ย ก็รู้ว่าเป็นทองก็ออกทองนะผม ตัวที่เจ็ดนะผม
よろしく頼む。
หนึ่ง สอง สาม
おじさん、おいしい。
สี่
なんで。
ห้า หก
よろしく頼む。
ตัวต่อไปคือ เอส เอส อาร์ นะครับผม ถ้าออก laplace เลยก็คือดวงดีนะครับ ถ้าออกไม่ออก laplace ก็คือหลุด rate นะ เพราะว่ามันต้องออกพลิกดีมา ถ้าไม่ออก laplace เพราะว่า rate มันคือ ศูนย์จุดแปด ตูม เอาไม่ใช่ตัวนี้วะ
会えてうれ。
เอ <coughs> อ ตัวนี้ดิ เฮ้ยพลิกริม เฮ้ยพลิกริม ออกมาเป็นสกาเลตไหม แต่อ้าว
幸せなら褒めたたえなさい。
โอ้ย คือ
私があなたの横にいること。
คือผมมีฮารานอยู่แล้วเว้ย ผมจะได้สกาเลตเข้าใจปะ โอ้แต่ยังก็ยังดีครับได้ เอส เอส อาร์ ถือว่ายังดี เฮ้ยมันใช้ตัวแรกเท่าไหร่นะ สองร้อยป่ะ ใช้ตัวแรกตัวฮารานนะครับเอ้ย
こんにちは。中央政府統合電子補給システムです。
สองร้อย อ่ะ สุ่มได้อีกครั้งเดียวครับ ครั้งสุดท้าย ถ้าเกลือก็คือเกลือ เออ พาร์ทนี้คือจบเลยอ่ะ จบใบสัตว์อ่ะ ดูดิ ที่จบไวมาก เพิ่งไม่กี่นาทีเอง โอเค ก่อนอื่นเราไปอัพ ไอ้นี่ก่อนดีกว่า ฮาราน <laughs> เอาเลือกเอาชัย เอาเลือกเอาชัย limit break ครับ อัพเลย เอาเดี๋ยว limit break ดิ
その調子よ。
และเรียบร้อยครับ limit break ฮารานออกมา
これからもずっと私のために働きなさい。
เครื่องเวลไปร้อย ยี่สิบ ดาวเท่าหิมเลยเนี่ยร้อยยี่สิบ มา โอ้โห แต่ว่ามันจะเกลือขนาดนี้เลยเหรอวะ คือ rate ศูนย์จุดสอง ที่มันน้อยปานนี้เลยวะ ทำไมตอนสูงน้องเฮมมันไม่ดวงแบบนี้วะ ขาดเก้าอันนะเพื่อนผมส่งมาละ โอเค รับสมัครพิเศษ รอบสุดท้าย ห้าพัน กดไป มึงจะขึ้นเตือนทำไมเนี่ย ขอละ เอส เอส อาร์ เถอะ สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ ขอละ ขอแล้วนะ ไอ้เหี้ยให้คลิปกูสั้นไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยมึงจะออก เอส อาร์ เยอะไม่ได้นะเว้ย เข้าใจว่าคนดวงมันก็ต้องมีอยู่บ้าง เอ้ย ใครมันจะดวงซวยตลอดเวลาฮะ ถามจริงเถอะ บี หนึ่ง <coughs> โอ้โห ฟ้ามาก่อนเลย ขอละ ทองเถอะ ทองให้มันชื่นใจหน่อย โอ้ย อ่ะ เปิดไปเถอะ ไอ้เหี้ย โอ้ เกลือด้วยนะ โอ้โห เฮ้ย มันปรับเรทให้มันเกลือป่ะเนี่ย ทำไมมัน ทำไมมันเกลือจังเลยวะ โอ้ นี่ผมสุ่มหมดเลยเนี่ย เพชรที่สะสมมา แบบหมดว่าหมดอะ คือดูดิ สองเปอร์เซ็นต์ อะ เรทแม่งออก เอส อาร์ ทุกตัว โอ้โห เกลือสุด โอเค นี่พวกมันเกลือขนาดนี้ผมก็ต้องย่อยสักตัวละ ผมจะอัพ เดี๋ยวอัพฮารานโชว์แม่งเลย ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ด่านหน้านะครับ แล้วก็ไปเอาฮารานออกจากตู้ซิงค์ คือฮารานอะผมบอกเลยว่าโกงมากนะ โกงเกือบเท่าสกาเลตเพราะว่า damage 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 ที่ทำทั้ง map อะมันเยอะกว่าด้วยซ้ำอะนะ แต่ว่าสกาเลตมันมี buff คีตัวเองไง ฮารานมันเป็น buff พิษอะไม่ใช่ buff คี โอเค โห แต่ว่ามันก็เกลือ มันจะทำไมมันเกลือขนาดนี้วะ ผมไม่เข้าใจทำไมมันเกลือขนาดนี้ ขาดอีกสิบเพชรเองนะเนี่ย เออยี่สิบห้านาที เล็งได้ปะวะ ทำไงให้ผมได้สิบเพชร ไม่รู้ดิ ที่ก่อนอื่นเราไปดูห้องซิงค์ แล้วก็เอาฮารานออกมานะครับ ฮารานออกมา โอเค ช่องว่างเยอะอยู่นะ ใส่เอสตาได้หลายตัวเลย แล้วก็กลับไปนะครับ เฮ้ย อีกสิบเพชรนี่ก็ได้อีกรอบหนึ่งป่ะ เดี๋ยวผมดูภารกิจก่อน ผมทำไปเยอะแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้รับอะไรนะ รอดูก่อน เนี่ยภารกิจอะ คิดว่าได้ป่ะสิบเพชร ยังไม่ใช่สิบเพชรเนี่ย อันนี้ได้ร้อยเพชร โอเคมาเดี๋ยวผมทำให้มันได้สิบเพชรก่อนแล้วกัน หรือว่านี้ได้แล้ววะ ยังไม่ใช่สิบเพชร ยังไม่ใช่เพชร เพชรอยู่นี่ โอ้โห โอเคทุกคน เดี๋ยวผมทำให้มันได้สิบเพชรก่อนแล้วกันนะครับ ไป เพราะว่ามันขาดอีกแค่เนี่ยนิดเดียว นิดเดียวจริงๆโอเค ไปผม skip time เลย ดีดนิ้วเวียบโอเคครับทุกคนแล้วผมก็ได้หนึ่งร้อยเพชรมาเรียบร้อยนะครับไปย่อยตัวมานิดหน่อยแล้วก็อัพน้องฮารานแล้วก็ทำภารกิจนะครับผม และสุ่มรอบสุดท้ายนะครับสุดท้ายจริงๆมา คือ rate มึงจะเกลือไปไหนวะหรือผมดวงซวยวะเฮ้ย ตอนสุ่มเฮมก็ดวงใช้ได้อยู่นะเว้ยแต่นี่มันคือจะมันจะเกลือไปไหนวะ อ่ะดูถูกตู้แล้วนะเนี่ยถูกตู้ละ rate คือ ศูนย์จุดสอง ถ้ามึงไม่ออกมึงออกสกาเลตมาให้กูเถอะเออมึงออกสโนไวท์มาให้กูก็ได้ก็จะได้ไปยิงบอสง่ายๆ โอเค let's go ดิ กดนี่แบบกดแบบไม่มีสูตรอะไรนะกดแบบกดอ่ะเออกดคือกด มาเราต้องดูต้องมีอะไรสักอย่างที่เราสามารถช่วยเราได้เห็นไหมมันเป็นแสงสีทองเว้ยมันต้องเป็นสีทองละ มันก็ยังเป็น บี หนึ่ง เหมือนเดิมว่ะ เออกูรู้แล้วกูจะเลื่อนแต่กู เผื่อมันเกลือไงสัตว์มันจะให้กูเลื่อนเดือ อ่าฟ้ามาก่อนตามระเบียบนะผมขั้นแรกฟ้า อย่างม่วงล่ะกูขอเถอะอย่างม่วงกูขอละ เลื่อนเข้าไปท้อง เฮ้ย เอาว่ะคุณผู้ชมเอาละ ตอนนี้คือแสงสีทองปรากฏอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับ มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ในเอ่อเรทประมาณ มีโอกาสสองในสิบที่ผมจะได้น้อง Laplace มาในทีมนะครับผม จังหวะนี้ก็ three two one let's go ไปดิ เปิดลงมา พบกับแสงสีทองสว่างจ้ารามแท้ตะลึง โอ้โหตัวที่เจ็ดนะครับผม
知ってる？
เจ็ดปะวะเออเจ็ดแหละ
苦痛と快楽は紙一重。
หนึ่ง สอง สาม
ソルジャーファルコン。
สี่
よろしく頼む。
ห้า
ソルジャーオール、
หก
ただいまより合流します。
ตัวต่อไปก็คือตัว ssr ซึ่งมีเรทอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เฉลี่ยของพิกลิมซอยเป็น แปด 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 ซึ่งไม่มีทางที่จะได้พิกลิมแน่นอน และตัวธรรมดาถูกซอยลงเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สาม เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะออกตัวธรรมดาแน่นอน กดออกไป อ้าวไม่ใช่ไอ้สัตว์กู
強くなりたい？
กูก็โอ้โหอุตส่าห์โม้ตั้งนานโอเค
だったらこの注射打ってみない？
ตัวนี้แหละครับทุกคนตัวตัดสินนะว่าผมจะได้น้อง Laplace หรือไม่ กดไป น้องอยู่เลยนะผมลืม มิทลิน เออ นี่เนี่ย กดออกไป เอ้า ไอสัตว์กูกดไม่โดน กดออกไป เอ้า เดี๋ยวนะ อาริซอน อย่าบอกว่าเฮมออกอะ
気になるだろう、この右目に封印された存在が何なのか。
เดี๋ยวนะ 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 นี่คือตู้ Laplace นะเว้ยคุณดู rate Laplace ศูนย์จุดสอง สอง สองแบบสองจริงๆอ่ะแล้วดู rate ของ เมื่อกี้ผมได้แล้ววะ กิโยติน ศูนย์จุดศูนย์สาม โอ้โหน้อยกว่าถึงเท่าไหร่อ่ะ โหน้อยกว่าแบบ หนึ่งในห้าโอ้โหแล้วทำไมกูสุ่มตู้ธรรมดาไม่ได้แบบนี้บ้างวะอ่ะคุณมาดูตู้ธรรมดาด้วย rate แม่งแบบ เนี่ย มาดูตัวพิกลิมนะเว้ย ศูนย์จุดศูนย์แปด อ่ะเนี่ย โอ้โห พิกลิมคือ ศูนย์จุดศูนย์แปด ไอสัตว์ไม่ออก อะไรตู้นี้ ศูนย์จุดศูนย์สาม ออกโอ้โห คือ rate มึงทำด้วยอะไรวะเนี่ย rate คือแบบเกลือสัสๆอะเกลือเหี้ยๆเลยคือตามตรงอะถ้า rate แบบเนี้ยมันควรจะออก Laplace ไม่ก็ พวก พิกลิมทุกตัวเลยเว้ย แล้วคือ rate พวกนั้นถูกซอยออกหมดเลยนะเว้ยเนี่ยซอยออกเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สาม อะตัวมันเยอะก็จริงอะแต่ rate มันไม่ควรเยอะขนาดนี้ป่ะวะ อ่ะช่างมาแล้วกันโอ้โห สุ่มมาสิบล้านครั้งก็เกลือสิบล้านครั้งไปดิ สะใจไหมล่ะมึง เอ้ย ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะกิโยติน มันโหดแหละแต่ว่าคือผมอยากได้ตัวที่ทำ damage ทั้ง map ไงไม่ใช่ตัวที่ยิงตัวเดียวอ่ะ
これで組織が我をさらに警戒するだろう。
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสุ่มน้องลาปีสนะครับก็คือ โหนี่ผมสุ่มไปห้าครั้งแล้วเนี่ยก็ยังเกลือ ดูปลอบใจหน่อยโอ้โห เฮ้ย กดผิดตัวอีก อ่ะโอ้โหมิมิชลิตนะครับไอเชี่ย <coughs> เนี่ยแม่งมันเป็นของเจซูเอิญเว้ยและคือกูอยากต่อยมันมากไอเจซูเอิญ ทำตัวหัวไม่พอให้ตัวไม่ให้ไม่ให้น้องกูมาอีกโอ้โห อันนี้คือท้อเลยท้อจัด โอเคครับทุกคนก็คลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับใครได้ชอบก็อย่าลืมนะผม กดไลค์นะครับกด Subscribe นะจะดีลืมกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับเอามายิงหน่อยยอมใจ โอ้โหไม่เห็นตูดด้วยโอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ